สวัสดีแฟนมวยทุกท่านคลิปนี้จะมาให้ข้อมูล ทัศนวิจารณ์ฟันธงล่วงหน้ามวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคม 2567 แต่ก่อนจะไปวิจารณ์มาพูดถึงผลมวยของอาทิตย์ที่ผ่านมา คู่เปิดหัว เป็นคู่สิงห์ภูธรปะทะมังกรเมืองกรุง มุมแดง Facebook นวพลควายงาม พบกับมังกรเมืองกรุง เจมส์ศักดิ์แสงทองคาแก๊ส คู่นี้พบกันที่พิกัด 108 ปอนด์ รูปเกม 2 ยกแรกทั้งคู่แลกอาวุธกันสนุก แต่ดูเหมือนเจมส์ศักดิ์ทำได้ดีกว่า ใช้จังหวะฝีมือที่เหนือกว่า ดักเตะดักต่อยดักถีบ ท้ายยกที่ 2 ทำเอา Facebook ก็ทำท่าจะหลงทางเหมือนกัน พอมายก 3 Facebook เดินเร็วและเข้าถึงตัว เพื่อจับในสู้เข่าในเกมที่ตนเองถนัด แลกกันไปมาสู้ในกันสนุก ขึ้นยก 4 ต่อยก 5 Facebook ยังคงเดินเข้าปล้ำรัดมัดตี ชกในเกมที่ตนเองถนัด ประชิดถึงตัวเพื่อขึ้นคอ กอดรัดปล้ำในบางจังหวะมีขวางหน้า เดินเบียดบทจนเจมส์ศักดิ์เริ่มแผ่วเริ่มยุบ สุดท้าย Facebook ก็เบียดเข้าวินเอาชนะเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สไปได้แบบขาดลอย ไฟนี้เป็นการเปิดตัวของ Facebook นวพลควายงาม ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี สังเวียนที่คุณพ่อนวพลเคยเป็นดาวดังที่เวทีแห่งนี้ได้อย่างสวยงาม มาถึงคู่ที่ 2 ทหารเอกนายกเอท่าศาลา คู่นี้ชกกันที่พิกัด 119 ปอนด์ พบกับเพชรพฤหัสศิษย์นายกทวิตพงศ์เกม 2 ยกเป็นทางด้านของพฤหัสที่ทำได้ดีกว่า จับในตีเข่าเน้นๆล็อกรัดมัดตีทำเอาทหารเอก เริ่มอาการไม่ค่อยจะดี เหมือนเพชรพฤหัสจะตีอยู่ฝ่ายเดียว มาถึงยกที่ 3 เป็นยกที่ทางเพชรพฤหัสพลาด จังหวะกรรมการจะห้าม จังหวะนั้นทำให้เพชรพฤหัสล้มลง เกมเริ่มเปลี่ยน พอขึ้นยกที่ 4 ต่อยกที่ 5 ทหารเอก เดินเบียดเดินบท จับแล้วตีจับแล้วแทง จนทำให้เพชรพฤหัสยุบย่น จนหมดแรงทำให้ทหารเอกนายกเอท่าศาลา เบียดชนะคะแนนเพชรพฤหัสศิษย์นายกทวิตพงศ์ไปได้แบบสนุก มาถึงคู่ที่ 3 รองคู่เอก เป็นการพบกันระหว่างยอดบัวงามลักกี้บันเทิง พบกับเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ ต้นยกยอดบัวงามพลาดโดนหมัดขวา ของเพชรประภาพรเข้าปลายคางอย่างจัง ร่วงลงไปบนเวทีแต่ลุกขึ้นมาได้เร็ว กรรมการไม่นับ มาถึงยกที่ 3 เพชรประภาพรใช้ร่างกายที่สดกว่า เริ่มเดินเบียดเดินชน โดยเฉพาะลูกล็อกในแข็งแรงมาก ดูเหมือนเพชรประภาพรจะนำห่างหลายช่วงตัว พอขึ้นยกที่ 4 ต้นยกเหมือนเพชรประภาพรทำได้ดีต่อเนื่อง อาศัยความหนุ่มความสดเบียดบทเดินชน แต่พอมาเหลือนาทีสุดท้ายในยกที่ 4 เพชรประภาพรไปผ่อนเกมเดินช้าลง ไปตั้งรับกลายเป็นว่าเป็นการเปิดโอกาส ให้ยอดบัวงามเตะขวาอัดเข้าลำตัวหลายดอก ทำให้ท้ายยกที่ 4 เป็นเกมมาเข้าทางยอดบัวงาม พอต้นยก 5 เกมบีบให้เพชรประภาพรต้องเดิน เข้าหายอดบัวงาม ยิ่งเดินยิ่งเข้าร่องแข้งขวาของยอดบัวงาม เกมตั้งรับเกาะเกี่ยวแล้วโต้ ดักเตะดักต่อย ดักถีบคุมเกมไปเรื่อยๆ ในจังหวะจับในขึ้นคอ ตีเข่าเขย่าโชว์ เอาทรงเอาความสวยงาม พอหมด5ยกก็มีเสียง เจียวจ้าวดูจะวุ่นวายขึ้นมาทันที ว่าจะออกทางไหน สุดท้ายกรรมการรวบรวมคะแนนทั้ง3คน ชูมือให้เสมอกัน ผลมวยคู่ที่3ยอดบัวงามลักกี้บันเทิง เสมอกับเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ มาถึงคู่ที่4คู่เอกของรายการเพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่ พบกับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ ต้นๆเป็นทางด้านเพชรน้ำงามที่ไปพลาดในจังหวะที่แลกแข้งกัน โดนแข้งขวาของปานเพชรตวัดเข้ากกหูลงไปนอน ให้กรรมการนับ8หลังจากนั้นเพชรน้ำงามก็พยายามจะเอาคืน เดินเข้าจะจับในพยายามที่ออกอาวุธสู้ ยิ่งเดินยิ่งเข้าร่องแข้งโดนสวนหมัดสวนศอกโต้ หนักๆของปานเพชร จนเพชรน้ำงามยุบเหี่ยวไปเอง ซึ่งปกติแล้วเพชรน้ำงามเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือ หลักเหลี่ยมดีแข้งซ้ายหนักแรง พอไปพลาดเกมบีบให้เดิน ซึ่งเป็นเกมที่ตนเองไม่ถนัด ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจที่คิด หมด5ยกเป็นทางด้านของปานเพชรที่ย้ำแค้น เพชรน้ำงามไปได้อีกครั้งสำหรับคู่เอกของรายการ มาถึงมวยไทย7สีในประจำวันที่อาทิตย์ที่1ธันวาคม 2567 มวยทั้ง4คู่ประกอบไปด้วย คู่ที่1ฟิลผ้าเบรกคอมแพค พบกับเจาะเหล็กทีเอ็นมวยไทยยิม ชกกันในพิกัด109ปอนด์ คู่ที่2มนต์พระรามสิทธิเพชรลูกัน พบกับจิรวัฒน์สราชภูมิ พิกัด102ปอนด์ คู่ที่3เพชร9ล้านสิงห์มาวิน พบกับเพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่ พิกัด127ปอนด์ คู่ที่4คู่เอกในรายการ พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ พบกับคัมแบ็กทีเคยุทธนา พิกัด128ปอนด์ มาดูคู่ที่1ฟิลผ้าเบรกคอมแพค พบกับเจาะเหล็กทีเอ็นมวยไทยยิม ชกกันในพิกัด109ปอนด์ มวยคู่นี้เบียดคู่ขี้สูสีมาก ฟิลผ้าเบรกคอมแพค นักชกวัย17ปีสูง160เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ54กิโลกรัม จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซ้อมที่ค่ายพรัญชัย สถิติ3ฟอร์มล่าสุด ชนะน็อกยก4โนบิตะ สิทธิ์บอลสกล แพ้น็อกยก1 1สยามสเดชพันธ์ ไฟล่าสุดชนะน็อกยก4สิทธิ์รักปอไผ่แดง ศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชร เมื่อวันที่15เดือนกันยายนที่ผ่านมา ฟิลเป็นมวยประเภทเดินเบียดเดินบทเปิดเกม ขาแลกขาลุย มีลูกเตะขาต่อยหมัดฟันศอก ต่อยท้องต่อยหน้า อาวุธหนักแรงขยันเดินเบียดเดินชน ส่วนคู่ชกมุมน้ำเงิน เจ้าเหล็ก ทีเอ็นมวยไทยยิม เป็นนักมวยรุ่นพี่วัย 21 ปี รูปร่างสูงยาวสูง 169 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 53 กิโลกรัม จากจังหวัดเพชรบูรณ์ ซ้อมที่ค่ายทีเอ็นมวยไทยยิม สถิติ 3 ไฟต์ล่าสุด ชนะคะแนน ปิ่นเพชรรถสวยจาเจ ชนะน็อกยก 3 พีรพัฒน์สพงษ์อมร ชนะน็อกยก 2 สิทธิ์รักปอไผ่แดง ศึกมวยไทยเกียรติเพชรเมื่อวันที่ 19 เดือนตุลาคมที่ผ่านมา เจาะเหล็กเป็นมวยสไตล์เดียวกันกับฟิล เป็นมวยบู๊เปิดเกมขาแลกขาลุย แต่เจาะเหล็กอาวุธหลากหลายกว่า หมัดหนักศอกระยะประชิดอันตราย วงในมีปล้ำรัดมัดตี คู่นี้เป็นมวยที่มีสไตล์การชกใกล้เคียงกัน มีโอกาสที่จะไม่ครบ 5 ยกสูงมาก ฟิลก็อาวุธหนักแรง ประเภทเชิงไม่สนชนลูกเดียว ขาแลกขาลุยเดินบู๊เปิดเกม แต่วงในดูจะเสียเปรียบเจาะเหล็กหลายช่วงตัว คู่นี้สู้กันบู๊อาวุธหนักแรงเหมือนกัน ถนัดนอกกับในชัดเจน ชอบไปที่เจาะเหล็กทีเอ็นมวยไทย รูปร่างสูงยาวกว่า ชอบไปที่อาวุธหลากหลายกว่า จังหวะเบียดไปเบียดมา มีที่เด็ดที่ขาดมากกว่า ดูเก๋ากว่า ค่ายมวยทีเอ็นมวยไทยยิมช่วงนี้กำลังมาแรง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เวทีมวยราชดำเนิน นักมวย2ตัวในค่ายเพิ่งพลิกเอาชนะมาแบบสนุก ยกคีรีพลิกเอาชนะ ฉลามดำนายกเอทสลา ชนิดแบบเกือบจะปิดกล่องอยู่แล้ว แต่ด้วยความใจสู้หัวใจไม่ยอมแพ้ของนักมวย เดินเบียดบทต่อยหมัดอัดเข่า จนพลิกชนะมาได้แบบสวยงามเป็นขวัญใจท่านรอง อีกคู่ในรายการเดียวกันราชเดชทีเอ็นมวยไทย ก็โชว์ฟอร์มไว้สวย แข้งซ้ายจัดจ้านเตะซ้ายต่อยซ้าย ถีบนำพริ้วไปเรื่อยชนิดแบบคู่ต่อสู้เข้าไม่ถึงตัว ชกในเกมที่ตนเองถนัดได้ดี เอาชนะปานเทพเอกเมืองนนท์มาได้แบบขาดลอย หลังบ้านทีเอ็นมวยไทยยิม มีจิตวิทยากระตุ้นนักมวยได้ดี หรือเรียกว่าทีเอ็นมวยไทยยิม หลังบ้านมีของก็ว่าได้ คู่เปิดหัวชอบไปที่เจาะเหล็กทีเอ็นมวยไทยยิม ชอบไปที่มีลูกทีเด็ดที่ขาดมากกว่า นอกได้ในดี ไฟต์นี้จะเอาชนะฟิลผ้าเบรกคอมแพคไปได้แบบสนุก
มาดูคู่ที่2ศึกมวยไทย7สี เป็นการป้องกันแชมป์102 ปอนด์เวทีมวยช่อง7สี คู่นี้เบียดคู่ขี้สูสี มนต์พระรามสิทธิเพชรฉลูกัน พบกับจิรวัฒน์ สราชภูมิ คู่นี้เคยชกกันมาแล้ว3ครั้ง ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ ชกกันตั้งแต่น้ำหนักยังไม่ถึง100 ปอนด์ ไฟต์ล่าสุดที่ชกไว้เมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมา ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟนั้นเบียดมาก สู้กันสนุกแลกกันถึงอาวุธ เบียดไปเบียดมา จิรวัฒน์ได้บรรยากาศเสียงเชียร์ที่ดังกว่า เบียดเอาชนะมาได้ ไฟนี้จัดให้มาเจอกันใหม่ ใครชนะได้ครองแชมป์102 ปอนด์ แชมเปี้ยนเวทีมวยช่องเจ็ดสี คู่นี้เจอกันความบันเทิงมีมาแน่นอน วัดกันไปเลยซ้ายกับขวา มาดูที่มุมแดงเจ้าของแชมป์102 ปอนด์เวทีมวยช่องเจ็ดสี มนต์พระรามสิทธิเพชรฉลูกัน นักชกวัย 16 ปีสูง 164 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 50 กิโลกรัม จากอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ซ้อมที่ค่ายเดชรัตน์ สถิติ 3 ไฟต์ล่าสุด แพ้คะแนนเพชรนิวัฒน์ สจารุวรรณ ชนะเพชร3เพชรมวยไทยยิม ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนจิรวัฒน์ สราชภูมิ ศึกมวยไทยเกียรติเพชรที่เวทีมวยราชดำเนิน เมื่อวันที่ 5 เดือนตุลาคมที่ผ่านมา มนต์พระราม เป็นมวยฉลาดหลักเหลี่ยมดี IQ เชิงดี ชกข้างเชือกดักเตะดักต่อย ดักถีบดักแทง เป็นมวยประเภทสายตาดีเข้าออกรวดเร็ว อาวุธครบเครื่องแข้งซ้ายจัดจ้านหมัดซ้ายออกได้คม มีลูกถีบสกัดถีบแล้วหัวทิ่ม ถีบได้ทั้งซ้ายและขวา หลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดูว่ามนต์พระรามจะดูเหลื่อมกว่า ส่วนจิรวัฒน์จะได้ลูกขยันเดินบทเดินเบียด ชกเวทีอื่นจิรวัฒน์อาจจะเสียงเชียร์ดังกว่ามีโอกาสชนะสูง มาดูที่น้ำเงินผู้ท้าชิง จิรวัฒน์ สราชภูมิ นักชกวัย 16 ปีสูง 160 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 50 กิโลกรัม จากอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ เป็นมวยขวามวยฝีมือ อาวุธครบเครื่อง บูได้ฝีมือได้ เดินได้มีลูกขยันเดินบทเดินเบียด เตะต่อยขวาในเหนียวแน่น ฉลาดหลักเหลี่ยมดี ทรงมวยดีอาวุธครบเครื่อง รู้จักเร่งรู้จักผ่อน เดินมวยได้ถอยมวยเป็น ช่วงหลังๆเป็นมวยเข่าในแข็งแรงแข็งแกร่ง มีหมัดมีศอกมาเสริม สถิติ 3 ไฟต์ล่าสุด เสมอสอนธนงรถสวยจาเจต ชนะคะแนนสอนธนงรถสวยจาเจต ไฟต์ล่าสุดชกไว้ที่ 103 ปอนด์ ชนะคะแนนมนต์พระรามสิทธิเพชรฉลูกันศึกมวยไทยเกียรติเพชร ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมา หากเปรียบเทียบอายุแล้วทั้งคู่อายุ 16 ปีเท่ากัน น้ำหนักปล่อยๆ 50 กิโลกรัมเท่ากัน ส่วนสูงมนต์พระรามสูงกว่า 4 เซนติเมตร ช่วงชกยาวกว่า อาวุธถึงก่อน มนต์พระรามจะได้ความไว มีลูกถีบที่ถีบได้ทั้งซ้ายและขวา ส่วนจิรวัฒน์จะได้ลูกขยัน เดินชนชวนทะเลาะ เดินเบียดเดินบทจับในปล้ำตี วงในดูเหลื่อมกว่า คู่นี้เป็นมวยซ้ายกับมวยขวา มนต์พระราม เป็นมวยซ้ายฝีมืออาวุธจัดจ้าน เตะซ้ายต่อยซ้ายเกาะเกี่ยวบังตั้งโต้ ตั้งรับจับทาง ดักเตะดักต่อยดักถีบ เป็นมวยที่เข้าออกรวดเร็ว เตะซ้ายแล้ววนออก ตุนอาวุธไปเรื่อยๆ มีจังหวะแล้วเข้าทำ จังหวะเบียดเบียด มีลูกเหลี่ยมเข้ามาช่วย ไฟต์นี้ป้องกันแชมป์ช่องเจ็ดถือเป็นเวทีของมนต์พระราม จิรวัฒน์อาจจะต้องเหนื่อย อาจจะไม่เหมือนชกที่เวทีอื่น ไฟต์ล่าสุดที่เจอกันมาที่เวทีราชดำเนิน ไฟต์นั้นเบียดไปเบียดมาดูว่าอาวุธมวยมนต์พระรามไม่ได้เป็นรอง เป็นรองแค่เสียงเชียร์ จิรวัฒน์ได้เสียงเชียร์บรรยากาศในเวทีดังกว่า ไฟต์นี้ชกที่เวทีมวยช่องเจ็ด เป็นเวทีของมนต์พระราม เตะต่อยถีบแล้ววนออก ดูไฟต์ที่เจอกับเพชรสาม เจอมวยที่เดินเบียดเดินบท อาวุธหนักแรงมนต์พระรามก็เอาตัวรอดมาได้ ด้วยความฉลาดหลักเหลี่ยม IQ สมองมวยดีกว่า ชนะเพชรสามมาได้ คู่นี้ชอบไปที่มนต์พระรามศิษย์เพชรฉลูกัน หลักเหลี่ยม IQ มวยดูเหลื่อมกว่า อาวุธเร็วกว่า ได้เปรียบช่วงชก ชกที่ช่องเจ็ดเหมือนชกที่บ้าน ไฟต์นี้จะเอาชนะจิรวัฒน์ สราชภูมิ สามารถป้องกันแชมป์102 ปอนด์ แชมป์เวทีมวยช่องเจ็ดสีไว้ได้ แชมป์จะยังอยู่ที่เดิม
มาดูคู่ที่ 3 รองคู่เอกมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ เพชร9ล้าน สิงห์มาวิน เจอกับมวยฟอร์มสดฟอร์มแรง เพชรเหนือ ตองขาวเชียงใหม่ คู่นี้จะชกกันในพิกัด 127 ปอนด์ มาดูที่มุมแดงเพชร9ล้าน สิงห์มาวิน นักชกวัย 20 ปีสูง 170 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 62 กิโลกรัม จากอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาซ้อมที่ค่ายสิงห์มาวิน สถิติ 3 ไฟต์ล่าสุด แพ้คะแนนมังกรทองเพชรเกียรติเพชรศึกมวยไทย7สี แพ้คะแนนไข่มุกขาววันของโอม WKO ศึกวันแชมเปี้ยนชิพ ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนจิ้งหรีดทองกีฬาสปอร์ตศึกมวยไทยเกียรติเพชร เมื่อวันที่ 19 เดือนตุลาคมที่ผ่านมา 3 ฟอร์มหลังแพ้รวดสำหรับเพชร9ล้าน เป็นมวยขวามวยเข่าเปิดเกม สาดแข้งต่อยท้องต่อยหน้า ในมีจับรัดมัดตีแทงยัดไส้เดินเบียดบทใจสู้เกินร้อย ในแข็งแกร่งแข็งแรง เป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรง ฟอร์มการชกอาจจะไม่ดี 4 ไฟต์หลังแพ้รวด ไฟต์นี้ต้องการปลดล็อกตัวเองให้ได้ เชื่อว่าเพชร9ล้านมาสู้เต็มที่ ส่วนคู่ชกเพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่ นักชกฟอร์มกำลังห้าวกำลังสด 3 ไฟต์หลังชนะรวด นักชกวัย 19 ปีสูง 168 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 63 กิโลกรัม จากอำเภอวชิรบารมี จังหวัดพิจิตร ซ้อมที่ค่ายสอดำรงฤทธิ์ จังหวัดพิจิตร สถิติ 3 ไฟต์ล่าสุด ชนะน็อกยก 2 ฟ้าคำรณสิงห์มาวิน ศึกมวยท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ชนะน็อกยก 4 ศิลาเพชร ปอเพชรไข่แก้วศึกมวยท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนคทาเพชรสิงห์มาวินศึกมวยไทยเกียรติเพชร เมื่อวันที่ 19 เดือนตุลาคมที่ผ่านมา เป็นนักมวยฟอร์มสดมากสำหรับเพชรเหนือ เป็นมวยขวามวยฝีมือครบเครื่อง เป็นมวยมีนาทีทองหมัดหนักศอกระยะประชิดอันตราย ประเภทเตะขาต่อยหมัด ฟันศอกอาวุธหนักแรงทุกลูก ในแข็งแกร่งขวางหน้าดันแทง เป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรง สำหรับคู่นี้มวยเป็นมวยต้นกับมวยปลายชัดเจน ต้นต้น 1 2 3 เป็นของเพชรเหนือ 4 5 ท้ายๆ ถ้าไม่โดนนับโดนน็อกก็ในเป็นของเพชร9ล้าน คู่นี้มีลุ้นนับน็อกและมีโอกาสชนะทั้งสองฝ่าย มีดีคนละอย่างอยู่ที่จังหวะเป็นของใคร เพชรเหนือดูจากฟอร์มหลังสดมาก ส่วนเพชร9ล้านฟอร์มหลังไม่ดี แต่ว่าด้วยความที่เป็นค่ายสิงห์มาวิน ค่ายนี้เขาทำมวยมาดีทำมาสู้ ถ้าไม่ดีไม่ปล่อยออกมา หน้าเสือที่ช่อง7เขาจัดเต็ม ไม่เป็นรองแน่นอน เพชร9ล้านก็ต้องการจะแจ้งเกิด การฟิตซ้อมก็ต้องเต็มที่เต็มถัง คู่นี้เป็นมวยใหญ่ชกกันที่พิกัด 127 ปอนด์ อาวุธหนักแรงทั้งคู่ ทั้งคู่อายุห่างกันแค่1 ปี รูปร่างส่วนสูงเพชร9ล้านจะดูลอยกว่าสูงกว่า2 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆก็ไม่ห่างกันมาก กระดูกมวยทางด้านเพชร9ล้านชกมาประมาณกว่า 70 ครั้ง การผ่านมวยเจอมวยดีๆกว่าเพชรเหนือ ส่วนเพชรเหนือชกมาแล้วกว่า 60 ครั้ง ชกมวยมาพอๆกัน แต่ว่าการผ่านมวยดูเป็นรองเพชร9ล้าน คู่นี้เป็นมวยต้นกับปลาย ต้นเป็นของเพชรเหนือมีโอกาสลุ้นนับน็อก ต้นต้นหากเพชรเหนือกดไม่ลง ท้ายๆจะเป็นของเพชร9ล้าน ชอบไปที่มวยปลาย เพชร9ล้านสิงห์มาวิน ชอบที่ความอึดถึกทน เดินบู๊สู้เข่าในได้ดีกว่า บรรยากาศหน้าเสือในเวทีช่องเจ็ดสี สิงห์มาวินเขาจัดเต็ม ไฟนี้เพชร9ล้านสิงห์มาวิน จะเอาชนะเพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่ กลับมาแจ้งเกิดได้อีกครั้งสำหรับรองคู่เอกของรายการมวยไทยเจ็ดสี
มาดูคู่ที่ 4 คู่เอกมวยไทย7สี พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์พบกับคัมแบ็กทีเคยุทธนา คู่นี้จะชกกันในพิกัด 128 ปอนด์ มาดูที่มุมแดงพรเสน่ห์ส.ภูมิพัฒน์ นักชกวัย 25 ปีสูง 170 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 62 กิโลกรัม จากอำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซ้อมที่ค่ายส.ภูมิพัฒน์ สถิติ 3 ไฟต์ล่าสุด แพ้น็อกยก 1 ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล ศึกวันแชมเปี้ยนชิพวันลุมพินี ชนะคะแนนชยกรพอหลักบุญ ศึกคนแกร่งมวยไทย เมืองชากังราว ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนฉมวกเพชรแอสสันป่าตอง ศึกเดอะฮีโร่ไฟท์มวยไทยในตำนาน เมื่อวันที่ 30 เดือนกันยายนที่ผ่านมา เป็นมวยขวามวยเข่า เจ้าของฉายาขุนเข่าตังเม มวยเข่าในเหนียวแน่นประเภทเปิดเกม สาดแข้งขวางหน้าดันแทง ปล้ำตีในแข็งแกร่ง ศอกสวนหมัดสวนอันตราย นอกได้ในดีใจสู้เกินร้อย ส่วนคู่ชกมุมน้ำเงินคัมแบ็กทีเคยุทธนา นักชกวัย 23 ปีสูง 175 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 62 กิโลกรัม จากอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ซ้อมที่ค่ายมวยทีเคยุทธนาจังหวัดนครราชสีมา สถิติ 3 ไฟต์ล่าสุด แพ้น็อกยก 1 โฟกัสพีเควอภิญญา ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี แพ้คะแนนยอดธงทอแทนไทย ศึกเพชรยินดี ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนเดโชเล็กปอบริรักษ์ ศึกมวยไทยเกียรติเพชรสัญจร เมื่อวันที่ 17 เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เป็นมวยซ้ายรูปร่างสูงยาวเป็นมวยบู๊ผสมเข่า ประเภทเปิดเกมเจาะยาง ต่อยท้องต่อยหน้าฟันศอก ในมีขวางหน้าค้ำแทง หมัดสวนศอกสวนรุนแรง สู้บูดุดัน ปลายแข็งแกร่ง คู่นี้เคยเจอกันมาเมื่อต้นปี 2566 ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี เป็นคัมแบ็กที่เอาชนะพรเสน่ห์มาแบบขาดลอย สำหรับคู่นี้ก็เป็นมวยเก๋าเกมทั้งคู่ สถิติ 3 ไฟต์หลังพรเสน่ห์ชนะ 2 ครั้ง แพ้ 1 ครั้ง ส่วนทางด้านคัมแบ็ก 3 ฟอร์มหลังแพ้รวด เป็นมวยอาวุธหนักแรงทั้งคู่ คัมแบ็กรูปร่างสูงยาวกว่า พรเสน่ห์สั้นกว่าแต่ว่าได้หนา น้ำหนักปล่อยๆเท่ากัน อายุพรเสน่ห์มากกว่า 2 ปี สำหรับคู่นี้ชอบไปที่พรเสน่ห์ ชอบที่ร่างกายได้เคลื่อนไหวบ่อย มีรายการชกเป็นประจำ ส่วนคัมแบ็กตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา มีรายการชกแค่ 2 ไฟต์ ขณะที่พรเสน่ห์ตั้งแต่พฤษภาคมที่ผ่านมา ชกไว้3ไฟต์ ชอบไปที่พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ ไฟต์นี้จะเอาชนะคัมแบ็กทีเคยุทธนาไปได้ในช่วงท้ายๆล้างตาไปได้สำหรับคู่เอกในรายการ มาสรุปกันอีกครั้งคู่ที่1ชอบไปที่เจาะเหล็ก ทีเอ็นมวยไทยรูปร่างสูงยาวกว่า ชอบไปที่อาวุธหลากหลายกว่า จังหวะเบียดไปเบียดมา มีที่เด็ดที่ขาดมากกว่าดูเก๋ากว่า คู่ที่2ชอบไปที่มนต์พระรามสิทธิเพชรฉลูกัน หลักเหลี่ยมไอคิวมวยดูเหลื่อมกว่า อาวุธเร็วกว่า ชกที่เวทีช่อง7เหมือนชกที่บ้าน ไฟต์นี้จะเอาชนะจิรวัฒน์สราชภูมิ สามารถป้องกันแชมป์102 ปอนด์ เวทีมวยช่อง7สีไว้ได้ คู่ที่3ชอบไปที่เพชร9ล้าน สิงห์มาวิน ชอบที่ความอึดถึกทนเดินบู๊ สู้เข่าในได้ดีกว่า บรรยากาศน่าเสือในเวทีช่อง7สี สิงห์มาวินจัดเต็ม ไฟต์นี้เพชร9ล้านสิงห์มาวิน จะเอาชนะเพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่ กลับมาแจ้งเกิดได้อีกครั้ง คู่ที่4คู่เอกชอบไปที่พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ ร่างกายได้เคลื่อนไหวบ่อยมีรายการชกเป็นประจำ ไฟต์นี้จะเอาชนะคัมแบ็กทีเคยุทธนาไปได้ในช่วงท้ายๆ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการให้ข้อมูลล่วงหน้าวิเคราะห์ฟันธง ศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่1เดือนธันวาคม 2567 สดจากเวทีมวยช่อง7สี เวลาประมาณบ่าย 2:30 น.ขอบคุณที่ติดตาม คลิปหน้าพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ